หลังได้รางวัลชิ้นใหญ่จากบิ๊ก ไม่ใช่เงินแต่เป็นสิ่งนี้ สวัสดีครับ พี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อครับมื้อนี้กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ยอดคนอีสานคือเก่าเด้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาอัปเดตทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาเล่าสู่กันฟังเด้อครับเอาแรกกับเขาเรื่องเลยนะครับ FC แห่ยินดีกับนัตตี้ หลังได้รับรางวัลชิ้นใหญ่จากบิ๊กบอส แต่ไม่ใช่เงิน แต่เป็นสิ่งนี้ ป๊าดพี่น้อง รางวัลอีหยังน้อบัดทีนี้ครับ เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังเด้อครับ ก็คือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆทางบิ๊กบอสได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับ เป็นเฟซของคุณฮิติวุฒิวารุณ เพิ่นโพสต์ว่าแบบนี้นะครับ รางวัลให้เพื่อนในฐานะทำงานเลียขาบอส เก่งมาก อันนี้เราก็สิเว้าเล่นนะครับ ก็เป็นเลขาคนสนิทแล้วนะครับ พี่น้อง ไปเฮ็ดงานกับบิ๊กบอสตลอดนะครับสำหรับนัตตี้ก็เป็น รูปบิ๊กบอสกับนัตตี้ที่ยกมือไหว้ในแขนก็สิมีทอง ในคอก็สิมีทองอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นบักใหญ่เลยนะครับ พี่น้อง มาที่นี่ หลังจากนั้นครับ ทางนัตตี้เองก็ได้ออกมาแชร์โพสต์และก็โพสต์ส่วนตัวของเจ้าของพร้อมนะครับ ผ่านเฟซณัฐพงศ์สิริฉาย นะครับ ก็คือเฟซของนัตตี้นะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับ ถามว่ามาอยู่กับบอสได้อะไร ดูนี่ทอง10 บาทจาก บิ๊กบอสป๊าดพี่น้องทอง10 บาทเด้อครับ รางวัลคนขยันเซอร์ไพรส์มาก ขอบคุณครับวาซานครับพี่น้อง บัดที่นี่ทาง FC ก็ได้ไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยครับ มาสิเล่าให้ฟังนะครับ มาสิอ่านให้ฟังพี่น้อง FC ก็แห่คอมเมนต์ไปทางทิศเดียวกันล่ะครับ เข้ามายินดีกับทางนัตตี้ เดี๋ยวผมสิอ่านเล่าสู่กันฟังด้วยครับ ท่านนี้บอกว่า บอสบิ๊กใจดีกับทุกคนจริงๆค่ะ และเป็นผู้ให้ทุกคนตลอด น่ารักสุดๆเลยคนนี้ นะครับ อีกท่านต่อมาบอกว่าดีใจกับน้องนัตตี้ มีเจ้านาย เป็นทั้งเพื่อนที่แสนดีครับผม และก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่า บอสสุดยอดมาก เลยนัตตี้ได้เพื่อนที่ดีมากเลยลูกดีใจด้วยจ้า ก็เข้ามาคอมเมนต์กับทางนัตตี้อย่างที่บอกนะครับ ผู้ใดที่มาอยู่กับบิ๊กบอสเอาตรงๆนะพี่น้องบอกเกเรบอกขยัน ตั้งใจทำงานนะครับ ได้ดีกันทุกคนนะครับ เพราะว่าบิ๊กบอสนะครับเพิ่นสิมีรางวัลมีน้ำใจให้ลูกน้องตลอดและสนับสนุนลูกน้องตลอดนะครับ ก็เลยมาอัปเดตเว้าสู่กันฟังเด้อครับ ส่วนพี่น้องสิมีความคิดเห็นแบบใด มีความคิดเห็นแบบใดหลากหลายแบบใดนะครับ ก็เข้ามาเล่าสู่กันฟังได้ครับ ฝากมาทางคอมเมนต์ก็ได้ครับ นอกเหนืออื่นใดก็ดีใจนำน้องนัตตี้นะครับ ได้ห้อง10 บาท ทางจากบิ๊กบอสนะครับ จริงๆก็มีอย่างอื่นหลายกว่านั้นแหละครับ แต่นี่เป็นรางวัลสำหรับคนขยัน บอสบิ๊กเพิ่นบอก เจอกันข่าวต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง